บทลงโทษของช้างยักษ์สุนิชา จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมาจนถึงปัจจุบันในเรื่องวันพีชตัวของเจ้าช้างยักษ์สุนิชานะครับมันก็ได้ถูกสั่งให้เดินเร่ร่อนไปในทะเลยาวนานหลายร้อยปี เพื่อเป็นการลงโทษสำหรับอาชญากรรมบางอย่างที่ตัวของมันนั้นเคยทำเอาไว้ในอดีต และในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าจุดหมายของมันเนี่ยคือที่ไหนกันแน่ ซึ่งถ้าเราเอาข้อมูลที่มีในปัจจุบันมาดูนะครับสุนิชาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับจอยบอยเมื่อ แปดร้อย ปีก่อน และในปัจจุบันคนที่ได้ยินเสียงของสุนิชาเนี่ยก็จะมีแค่ลูฟี่กับโมโม แต่ก็ดูเหมือนว่าคนที่ออกคำสั่งกับสุนิชาได้นะครับก็คือตัวของโมโมโนะสุเกะ และจากข้อมูลนี้เราก็คงคิดได้ว่าถ้าหากคนที่สั่งลงโทษสุนิชาไม่ใช่จอยบอยคนคนนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคนของตระกูลโคสึกิก็ได้ แถมในช่วงท้ายของภาควาโนะนะครับ ตัวของช้างสุนิชาเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวเขาต้องการที่จะต่อสู้เคียงข้างกับโมโม และได้ถามออกไปว่าต้องการเปิดพรมแดนของประเทศวาโนะเลยไหม ซึ่งการเปิดพรมแดนของวาโนะนะครับ มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ตัวของสุนิชาเนี่ยรอคอยมายาวนานเลยนั่นเองครับ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าตัวของช้างสุนิชาเนี่ยมันทำความผิดอะไรเอาไว้กันแน่ ถึงทำให้มันเนี่ยต้องถูกลงโทษให้เดินเร่ร่อนเป็นเวลายาวนานมากกว่า แปดร้อย ปี